ความเชื่อผิดๆที่เกี่ยวกับเกย์ หนึ่ง หลายคนมักเชื่อว่าเป็นเกย์เป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติ การเป็นเกย์เป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง หรืออย่าปล่อยให้ลูกหลานไปเล่นหรือไปคุกคีกับพวกเกย์ เพราะอาจจะติดเชื้อเกย์เข้าไปได้ โอ้ไปอยู่ที่ไหนมา ก็ยอมรับนะครับ ความเชื่อเหล่านั้นนะมันเคยมีอยู่จริง แต่มันเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาเต่าล้านปี ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันในวงการทางการแพทย์แล้วด้วยซ้ำไปว่า การเป็นเกย์หรือการรักเพศเดียวกันเป็นแค่รสนิยมทางเพศ และอัตลักษณ์ทางเพศ ซึ่งแต่ละคนสามารถมีความชอบที่แตกต่างกันไปได้ มันไม่ใช่โรคติดต่อหรือโรคไม่ติดต่อ มันไม่ใช่โรคจิต ไม่ถือว่าผิดธรรมชาติแต่อย่างใด เรื่องของความชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของแต่ละบุคคล ไม่สามารถบังคับขืนใจกันได้ครับว่าเราทุกคนจะต้องชอบเหมือนกันหมด บางคนอาจจะชอบกินทุเรียน บางคนอาจจะชอบกินเงาะแต่การที่เราชอบแตกต่างจากคนส่วนใหญ่อาจจะชอบกินมังคุด นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะผิดธรรมชาติแต่อย่างใด อะไรก็ตามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นให้มันเกิดขึ้นบนโลกนี้ ธรรมชาติย่อมต้องมีเหตุผลครับที่ให้มีสิ่งนั้นอยู่และก็คงอยู่ด้วยประโยชน์หรือความจำเป็นบางอย่าง อะไรก็ตามที่ธรรมชาติสร้างขึ้นจะเรียกว่าผิดธรรมชาติได้อย่างไร ธรรมชาติไม่เคยพูดครับ มีแต่คนที่พูดพูดจากอคติส่วนตัว ความเชื่อส่วนตัวของเขาเอง ซึ่งเขาก็ไม่ผิดครับ แต่มันไม่เป็นความจริงแน่นอนสองก็คือความเชื่อที่ว่าเป็นเกย์เป็นบาป จริงแล้วบาปเนี่ยมันเกิดจากการกระทำครับ ไม่ได้เกิดจากเพศสภาพ วิธีเช็คง่ายๆว่าอะไรทำแล้วบาปในศาสนาพุทธของเราก็คืออะไรที่ทำแล้วผิดศีลห้าสิ่งนั้นคือบาป ผู้ชายที่ทำผิดศีลห้าก็คือบาป หญิงที่ทำผิดศีลห้าก็คือบาป เกย์คนไหนที่ผิดศีลห้าเกย์คนนั้นก็เป็นบาป เห็นได้ว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเพศอะไรครับแต่มันเกี่ยวกับว่าใครไปทำอะไรมากกว่า เน้นที่การกระทำครับ ไม่ได้เน้นที่เพศสภาพ แต่ก็อาจจะมีบางศาสนาที่ระบุไว้เลยว่าการเกิดเป็นเกย์เนี่ยบาป เป็นการผิดต่อพระเจ้าในศาสนาของเขา ความเห็นส่วนตัวของลุงในมุมนี้นะครับ ลุงมองว่าคนที่เขาเป็นเกย์เนี่ยเขาไม่ได้เลือกตัวเองว่าอยากจะเกิดมาแล้วเป็นเกย์ แต่มันเป็นไปโดยธรรมชาติ หรือเผลอๆพระเจ้าเองนั่นแหละครับที่กำหนดให้เขาเกิดมาแล้วเขากลายเป็นเกย์ คือชอบเพศเดียวกัน พระเจ้าควรจะมีพระเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตบนโลกใบนี้อย่างเท่าเทียม ถ้าจะตัดสินว่าอะไรเป็นบาปอะไรเป็นบุญ น่าจะไปตัดสินจากการกระทำของคนคนนั้นมากกว่า เกิดเป็นเกย์เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดด้วยตัวเองครับ ดังนั้นไม่น่าไปกำหนดว่าเป็นเกย์แล้วเป็นบาป แต่การที่ต้องเป็นเกย์แล้วไปเที่ยวโกหกคนอื่นๆว่าตัวเองไม่ใช่เกย์ เพราะกลัวจะผิดหลักคำสอนของศาสนา สิ่งนั้นต่างหากที่ควรจะเป็นบาปมากกว่าไหม เอาจริงๆแล้วประวัติศาสตร์ของเกย์เป็นมนุษย์หรือสัตว์ที่ชอบเพศเดียวกัน มีมาหลายล้านปีแล้วครับ ก่อนที่จะมีศาสนาต่างๆถือกำเนิดมาบนโลกนี้ด้วยซ้ำไป ศาสนาเป็นกุศโลบายทางความเชื่อซึ่งถือกำเนิดมาภายหลัง ไม่น่าจะนำมาตัดสินหรือพิพากษาเพศสภาพโดยกำเนิด หรืออัตลักษณ์ความชอบส่วนตัวของคนคนหนึ่งที่เป็นมาแล้วตั้งแต่กำเนิด นี่เป็นความเห็นส่วนตัวของลุงนะครับ ซึ่งในสมัยที่ศาสนากำเนิดใหม่ๆเนี่ยคุณอาจจะไม่มีความเข้าใจที่แท้จริงหรือถูกต้องเกี่ยวกับเพศสภาพของชายรักชายหรือเกย์หรือ แอล จี บี ที ต่างๆ มันก็เลยมีข้อกำหนดที่เกิดจากความไม่รู้เนี่ยขึ้นมา ผู้นำทางจิตวิญญาณของหลายๆศาสนาเนี่ยลุงว่าเขาเข้าใจและเห็นใจนะครับ แต่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเราไปอยู่ในจุดนั้นเราก็แค่ทำตามธรรมเนียมปฏิบัติที่เขาทำสืบกันมาแต่เราไม่จำเป็นต้องทุกข์ใจหรือรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเป็นบาปทรมานกับการที่เราจะต้องเป็นเกย์ยังไงก็ต้องฝึกคิดให้ตัวเองมีความสุขให้ได้นะครับความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่มักจะเชื่อกันคือเป็นเกย์บวชไม่ได้หรือไม่ควรจะบวชจริงๆแล้วเกย์หรือบัณฑะที่บวชไม่ได้หรือไม่สมควรให้บวชจะมีสองประเภทหลักๆก็คือชายที่ไม่มีอัณฑะทั้งสองข้างอาจจะตั้งแต่โดยกำเนิดหรือถูกตัดออกภายหลังก็ตามอันนี้ไม่สามารถบวชได้แต่ถ้ามีอยู่ข้างเดียวก็ยังสามารถบวชได้อยู่นะครับสองก็คือคนที่เกิดมาแล้วไม่มีน้องชายหรือว่าน้องสาวอยู่บนร่างกายเลยตั้งแต่กำเนิดคือสมัยก่อนผู้หญิงจะบวชได้ครับเป็นภิกษุณีเพราะนั้นผู้หญิงที่เกิดมาไม่มีน้องสาวบวชไม่ได้ครับผู้ชายที่เกิดมาแล้วไม่มีน้องชายก็ไม่สามารถบวชได้เช่นเดียวกันถ้านอกเหนือจากสองอย่างนี้แล้วสามารถบวชได้หมดขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพระอุปัชฌาย์อีกทีหนึ่งว่าจะบวชให้ไหมคือเมื่อบวชเป็นพระแล้วก็ควรจะสำรวมอยู่ในสมณเพศอย่างถูกต้องถ้าคิดว่าตัวเองไม่สามารถสำรวมได้นะก็ไม่ควรจะไปบวชตั้งแต่แรกแต่เขาไม่ได้ห้ามไม่ให้บวชครับสี่เป็นเกย์ชอบมั่วเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆเป็นตัวการของการแพร่เชื้อโรคติดต่อนี่มันเป็นนิสัยเฉพาะบุคคลครับแต่ไม่ใช่ทุกคนผู้ชายมั่วมีไหมครับมีผู้หญิงมั่วมีไหมครับก็มีมันมีกันทุกเพศแต่โยนมาให้เกย์หรือกลุ่ม แอล จี บี ที อย่างเดียวแต่มันมีองค์ประกอบในการรองรับพฤติกรรมอย่างหนึ่งในกลุ่มของชายรักชายมีเพศสัมพันธ์กันครับมันง่ายกว่าชายกับหญิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เวลาระยะเวลาการคบหาแม้แต่การเลิกลาจากคนเก่าเพื่อไปคบคนใหม่ผู้ชายกับผู้ชายนะครับมันเลยง่ายและสะดวกกว่าอย่างที่บอกครับความมักมากชอบเปลี่ยนคู่นอนการไม่ป้องกันตัวเองจากโรคต่างๆและแพร่เชื้อโรคมันเป็นนิสัยเฉพาะตัวบุคคลครับไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเกย์หรือไม่เป็นเกย์ความเชื่ออื่นๆอีกเช่นเกย์ถูกสาปให้ไม่เจอรักแท้รักแท้ไม่มีอยู่จริงในหมู่เกย์เกย์ไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้บลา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 เยอะแยะมากมายจัดการกับความคิดเห็นเหล่านี้นะครับก็คืออย่าไปเชื่อครับเพราะถ้าเชื่อแล้วเราจะทุกข์ไงเชื่อแล้วเราจะกังวลเชื่อแล้วเราจะไม่มีความสุขเชื่อแล้วเราจะไม่มั่นใจในตัวเองเชื่อแล้วเราจะไม่ภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเราเองดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวครับไม่ได้เกี่ยวกับเพศสภาพแต่อย่างใดเกย์ที่เขาเจอรักแท้อยู่กันจนแก่เฒ่าก็มีเยอะแยะมากมายหลายคู่ครับจะบอกว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริงได้ยังไงเกย์ที่เขาประสบความสำเร็จจนถึงจุดสูงสุดของอาชีพการงานแทบจะทุกสายอาชีพเลยครับมีเยอะแยะมากมายครับจะบอกว่าเป็นเกย์แล้วไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไงงั้นอย่าไปเชื่อคำพูดหรือความคิดเห็นที่ทำให้ความมั่นใจเราดิ่งลงอย่าไปโทษเพศสภาพที่เราเป็นเลือกเชื่อคำพูดหรือความคิดเห็นที่ทำให้เราขึ้นไปดีกว่าอย่าเก็บหลักฐานลบครับเลือกเก็บแต่หลักฐานบวกที่ดีต่อชีวิตเราเท่านั้นมีคนพูดไว้ว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้ก็จริงครับแต่เราเลือกที่จะเป็นได้ครับเป็นสิ่งที่เราอยากจะเป็นในสิ่งที่เราสามารถเป็นได้ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นรักตัวเองให้มากๆมั่นใจในตัวเองระหว่างทางอาจจะมีทุกข์บ้างสุขบ้างสมหวังบ้างผิดหวังบ้างมีขึ้นบ้างมีลงบ้างอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตอย่าไปซีเรียสกับมันมากครับขึ้นได้เดี๋ยวก็ลงได้ลงได้เดี๋ยวก็ขึ้นได้มีสมหวังเดี๋ยวก็มีผิดหวังมันสลับกันไปมาแบบนี้แหละครับตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังครับ แต่ชีวิตก็ต้องมีความหวังนะครับ งงไหมลุงพูดเองยังงงเองเลย ไปดีกว่า แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ